EP นี้เราจะพาไปดูว่าวันหยุดของเราหนึ่งวันในญี่ปุ่นเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เป็นวันหยุดชิลๆทั่วไปของผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าร้านเสริมสวยบ้าง Shopping บ้าง ซื้อของสวยงามบ้าง โอเค ตามกันมาเลย อันดับแรกเลยวันนี้เรามีนัดมาทำสีผมแล้วก็ตัดผมรวมถึงทำทรีทเมนต์ผมด้วย ร้านเสริมสวยที่ญี่ปุ่นต้องจองนะคะทุกคน ถ้าไม่จองเข้าไม่ได้นะคะ เข้ายากมากเลยนะคะ เราจองผ่านแอป Hot Beauty ระหว่างนั่งรอก็ดูนิตยสารไป ยุคนี้เป็นยุคไอทีนิตยสารก็ดูผ่าน iPad ไปเลยจ้า ของเราจองเป็นคูปองเซ็ตราคา 6,000 เยน ดูสิ สวยนะ ว่าไป เราบอกช่างว่าเอาทรงนี้ เอาทรงเหมือนน้านุ่น มันก็แบบว่าคล้ายแหละ แต่ไม่เหมือนเป๊ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะเราไม่ได้เลือกช่างเอง ถ้าเราเสียเงินเลือกช่างนิดนึง เราก็จะได้ช่างที่ถูกใจ ที่นี่เขาไม่ได้ไดผมเซ็ตให้แบบสวยๆเหมือนบ้านเรานะ เขาทำแบบพอเป็นพิธีอ่ะ พอออกจากร้านได้อะไรเงี้ย คือไม่ได้สวยเป๊ะอะเขาบอกว่า กาเนี้ยคือเป็นซุป อันนี้ก็เป็นท็อปปิ้งใส่กับซุป อ่ะ ลองดูใส่ นี่แต่ โอเค ประมาณนี้ ของเราเราสั่งแบบให้เขาเอาข้าวนิดเดียวมันก็เลยดูได้น้อยๆเพราะว่าเรากินไม่หมด กินข้าวได้ไม่เยอะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนในเซ็ต มันจะมีผัก ดองแล้วก็ วาซาบิ แล้วก็อันนี้เป็นซอสราด ลองราด ใส่เยอะ ยิ่งใช้ตะเกียบไม่ค่อยเก่ง ที่ อร่อย อร่อยอ่ะ กินไว้ <coughs> เหลือแค่นี้ จะลองทำโอจัสเกดู อุ๊ย มันไม่สวย มันต้องเอาอันนี้ไว้ข้างบนสิ อันนี้ออกก่อน ตักข้าวลงมา ทุลักทุเลมาก มือหนึ่งทำมือหนึ่งถือ มือถือไว้ อ่ะ เอา ตายบ่สุด คือบ่งามแท้ นี่ สวยๆหน่อย แล้วก็ เทลงไป พอดีพอดี โอ้ย คือหลายแต่ แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งหน่อย พวก Shopping ทั้งหลาย ใส่ลงไป ทำไมเขาชอบอันกลมๆเอาแค่นี้แหละ ช้อนอยู่ไหนคะ มา ลองชิมดูสิ เป็นจั่งใด จืด จืดไปนิดนึง เอาอันนี้ใส่ ตัวนี้ ลงไป อันนี้มันเป็น มันกุ้งอ่ะ มันเป็น ซอส น้ำซอสที่ทำมาจากมันกุ้ง โอเค รสชาติโอเคละ เขาให้ถืออันนี้ไปตอนจ่ายเงิน เลขสวยนะเนี่ย งวดนี้ต้องซื้อไหม กินอิ่มแล้วเราก็จะไปเดินย่อยกันก่อนค่ะ เราลงไปชั้น 3 เพราะว่าเราเห็นร้าน GU นี่ คอลเลคชันหน้าหนาว GU เป็นเสื้อผ้าที่วัยรุ่นใส่กันเยอะ เพราะว่าราคามันเบามาก เสื้อผ้าก็ basic เลยค่ะ เป็นแบรนด์น้องของ Uniqlo ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากค่ะ เนี่ยอยากได้อันนี้ น่ารักดี เราซื้อตัวนี้ละเธอ สีน้ำตาลนั่นน่ะ มันน่ารักจริงๆ เพิ่งจะกินอิ่ม แต่ก็กลัวว่าจะหิวรอบดึกไง ก็เลยมาหาเบนโตะไว้เผื่อแบบ ดึกๆแล้วอยากกินอะไร มี3สีเดี๋ยวเราจะลองทาให้ดูนะคะว่าสีมันเป็นยังไงบ้าง สีมันจะเป็นสีอ่อนๆ แล้วก็มี glitter นิดหน่อย บอกเลยว่าสวยทุกสีเลย
パーソナルカラーで選びやすいよ。ぜひ。
แล้วนี่ก็เป็นพวกมาร์กหน้า เราเคยใช้แล้วนะยี่ห้อเนี้ยใช้ดีนะ ที่ถ่ายมาเนี่ยคือลองใช้มาหมดละ ใช้ดีทุกอัน คือพอใช้แล้วหน้ามันคือมันแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด แต่พวกด้านล่างเนี่ยยังไม่เคยใช้ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ฉันเห็นคนรีวิวเยอะมากเลยอันเนี้ยเขาบอกว่าใช้ดี นี่ก็เลยลองทดสอบทาดู เราลองทาเซรั่มแล้วก็ลองทาครีมบำรุงผิว มันชุ่มชื่นดีนะ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าใช้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่ามาร์กอันเนี้ยใช้ละ เลิศ ลองเลย ผิวนี่คือชุ่มฉ่ำเลยแหละ
上着も枯れ臭い。
やだ、ママ上着枯れ臭い嫌なんだけど。
วันนี้ก็มีเท่านี้ละค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ